มาค่ะ วันนี้เราเป็นนะคะ วันที่ สิบสี่ แล้วเนาะที่เราได้ test นะคะหรือรีวิวเซรั่มตัวนี้นะคะ มาใช้กันนะคะ สิบสี่ วันแล้วดีไหม นะคะ หนึ่งสลิงเลยนะ ตอนนี้เซรั่มออกมาค่อนข้างเยอะเนาะเออเพราะฉะนั้นก็ไปเลือกเอาที่ชอบที่ชอบนะคะ อย่าลืมนะ คลึงก่อนนะบริเวณที่เป็นเช่นของพี่นะคะเป็นที่นี่นะคะ แก้มนะคะ สองข้างเลยนะคะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวย แล้วก็ดั้งจมูกนะคะส่วนมากคนชอบเป็นตรงนี้เนาะแต่พี่เป็นตรงนี้นะคะ เป็นที่ดั้งจมูก อย่าลืมทาคอนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะ อ่ะเริ่มแห้งแล้วนะคะโอเคเนาะ เอฟ ซี พี่นะคะ ดูกันไปเรื่อยจนกว่าจะมั่นใจเนาะแล้วค่อยไปซื้อนะคะหรือใครที่ยังใช้อยู่แล้วนะคะก็มาแบ่งไปนะคะตัวนี้ พี่นะคะแบ่งให้คือสองร้อยแปดสิบบาทนะ โอเคไหม อืมแห้งแล้วนะคะแล้วคุณก็ทาโลชั่นอะไรของคุณ ที่มีอยู่เช่นนะคะบำรุงผิว ครีมกันแดดนะคะก็ทาไปเลยโอเคเนาะ ไปแล้วค่ะ